กรรมการสั่งปล่อยงัวครับกรรมการสั่งปล่อยงัว คู่ที่หนึ่ง รอบบ่ายนะครับ รอบสอง ไอ้แดงจิ้มมา เอ้ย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 หงอเถอะเด้อไอ้ยะ เบิ้ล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  แดงเคลียร์ไป แดงเคลียร์ไป หัวรีโมท แดงเคลียร์ไป ดำข้างน้ำจุก แดงเร็วมาเอาตรง แดงเคลียร์ไป เข้าไป ฝ่ายแดงนะครับนิลงามด่วนเป๋บุณรอดนะครับ ขวัญใจน้องสโนสุโขทัย ตรงกับฝ่ายน้ำเงินนิลงามพยัคฆ์เล็ก ค่ายโคโชคศิริวิทย์นะครับ แดงเคลียร์ไป เล่นไปยอดกันทั้งคู่ครับแลกยอดกันมันเลยกูนี่ กูแลกชิง100,000ครับชิง100,000เอ้ย เอ้ยเอ้ยดำเกียร์ไป ดำเกียร์ไป แดงกันตั้งเขาดักไว้นะครับเขายาวกว่านะครับตัวแดง ตัวแดงเขายาวกว่านะ ดำเกียร์ไป แดงเกียร์ไป ดำงัดมา ดำคุบไป แดงจี้ไปครับจี้ไปยอดไป ดำเกียร์ไป ดำเกียร์ไป เขาดีทั้งคู่นะครับ ดำไปแดงเกียร์ไป แดงเกียร์ แลกยอดกันมันเลยครับดำเกียร์แดงเกียร์ดำเกียร์แดงเกียร์คนละกำสองกำครับ เฮ้ยแดงเกียร์ไป ดำนั่นไปดำนั่นไป ด่วนเปนะครับบุณรอด ไฟแดงครับด่วนเปเป็นไทยนะครับด่วนเปไฟแดง นิลงามด่วนเป๋ ขวัญใจน้องสโนนะครับพระน้ำเงินนี่นิลงามพยัคฆ์เล็ก จากค่ายโคโชคศิลวิทย์นะครับศิลวิทย์ เอ้ย แหลกยอดกันมันเลยกูนี่ครับ เราอยู่กันที่สนามชนโค <coughs> ดำงัดไปแดงเคลียร์ไป ทุ่งทะเลหลวงสุโขทัยนะครับมานี่ วันที่30นะครับ เฮ้ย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  แดงว่าไหน ดำจี้ไปดำจี้ไปดำงัดไป ดำจี้ไป ดำจี้ไปยอดไปครับ ตัวดำนี่เขาดีกว่านะครับเขาสั้นแต่ว่าเขา แคบๆกว่านะครับ ทรงตั้งเฮ้ยดำจี้ไป เฮ้ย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 แดงถอยแดงถอยแดงถอยรั่ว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  แดงจี้ไว้ นำต้อนไป นำต้อนไป แดงคมออกมา แดงคมออกมา โอ้ยจับบิดเลยครับจับบิดเลยครับ ตัวแดงนี่ เอ้ยดำเคลียร์ไป นี่ไปยอดเคลียร์หน้าเจ็บนะครับตัวดำ ดำถือขบวนไว้ครับดำถือขบวนไว้ เปิดเกมมานี่ แลกยอดกันมันเลยครับ เฮ้ยแดงจับดีนะครับ จับล็อกหลังเขาดีนะครับตัวแดง แดงจี้ไปแดงเคลียร์ไป แดงเคลียร์ไป ดำเคลียร์ส่วนไป เฮ้ย ดำเคลียร์ไป ความยาวนี่แดงได้เปรียบนะครับเขายาว ตัวดำนี่ถึงก่อน แคบกว่านะครับถึงก่อน ดำเคลียร์ไปแดงเคลียร์ไป ดำเคลียร์ไป ได้แดงเคลียร์ไป โอ้ยแดงนี่จับดีเนอร์จับดีเนอร์ เอ้ยแดงเคลียร์ไป ดำเคลียร์ไป แดงเข้ามาแดงเข้ามาแดงเข้ามา แดงกอดไว้แดงกอดไว้ แดงคมไว้ ดำมันไป ดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวานะครับดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวา เฮ้ย รถไปยอดมีถอยๆนะครับตัวแดงถอยทางกัน ดำต่อนะดำต่อราคาอยู่ดำนะครับ แดงคมมา แดงคมมา ไอ้ดำเคลียร์ไป เฮ้ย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  ถอยทางก็ถอยยังดำเคลียร์ไป ดำเคลียร์แดงถอย ดำเคลียร์แดงถอย ดำเคลียร์ไป ดำเขาวางดำท่อดำท่อยังมาได้เนี่ยกลับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง นี้ไปยอดมีท่อข้างเนอะตัวดำนะ นี้ไปยอดมีท่อข้างนะครับ ควานไฟแดงกับพกไปลองวันลายบุญละ ล็อกหลังเขาดีนะครับเขายาว แดงคมไว้ ดำงาดไป ดำผม ดำผมขึ้นไป ดำต่อข้างไป ไอ้ดำยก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 ดำเอ้ยเอ้ยตัวแดงเป็นอย่างไรตัวแดงเป็นอย่างไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยดำท่อดำท่อดำท่อ เอ้ย ตะแกรงข้างเปลี่ยนแตงเปลี่ยนแตงอย่างเดียวเออเออเอ้ยอะไร ชอบกันอย่างอะชอบอย่างอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยจุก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  ยอมนะครับยอมนะครับยอมนะครับ ยอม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  ช็อกครับช็อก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 จุกไปเลยครับ สุดไปเลย กัดครับกัดภาษาเนี่ยเขาว่ากัด เออ